สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ถังเหรินส่ายหัว นาเอ๋อพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ แล้วข้าจะตั้งชื่อให้เจ้าได้ไหม ถังเหรินยิ้มพูดขึ้นว่าจะดีมาก จะเรียกว่าทักษะอะไรดีล่ะ นาเอ๋อหยุดคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าทำไมเราไม่เรียกมันว่าสุดยอดเกาะมังกรทอง มันฟังดูสุดยอดใช่ไหม ถังเหรินหัวเราะเอาละสุดยอดเกาะมังกรทอง ทักษะวิญญาณแรกของสายเลือดของราชามังกรทอง คือร่างกายมังกรทอง และทักษะวิญญาณที่สองสุดยอดเกาะมังกรทอง แม้ว่าการโจมตีระยะไกลที่ถังเหรินวางไว้จะไม่ปรากฏขึ้น แต่เขาก็ยังมีความสุขที่ได้ทราบผลของทักษะวิญญาณนี้ ถ้าเขาสามารถใช้สุดยอดเกาะมังกรทองได้ มันคงจะเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ในการต่อสู้ได้อย่างแน่นอน ทักษะจะยิ่งโดดเด่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเขาต้องต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองมาก สุดยอดเกาะมังกรทองยังมีประโยชน์อย่างมากในการฝึกฝนมังกรเก้ากระบวนท่าของถังเหรินเมื่อเขาเปิดใช้งานมังกรทองกระแทกสวรรค์และมังกรทองเขย่าโลกา ด้วยพลังเลือดที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เขาสามารถเข้าใจแก่นแท้ของทักษะวิญญาณทั้งสองนี้ได้ดีขึ้นด้วยพลังที่เพิ่มขึ้นของเขา จัวจือค้นพบอย่างรวดเร็วว่าศิษย์คนนี้ของเขามีพรสวรรค์เป็นพิเศษ เมื่อถึงเวลาที่การเรียนจะกลับมา เขาเกือบจะเชี่ยวชาญมังกรทองเขย่าโลกา พร้อมกับความเชี่ยวชาญในการใช้มังกรทองกระแทกสวรรค์ เขาเหมาะสมกับคำอธิบายว่าเป็นอัจฉริยะอย่างแน่นอน ถังเหรินเจ้าจะต้องทำงานหนักเพื่อเพิ่มพลังวิญญาณของเจ้าต่อไป โดยธรรมชาติแล้ว เทคนิคการต่อสู้เหล่านี้จะช่วยเพิ่มพลังการต่อสู้ของเจ้า แต่พลังวิญญาณเป็นรากฐานของวิญญาจารย์ มีหลายคนในชั้นเรียนของเจ้า ที่ได้บรรลุฐานการฝึกฝนสี่วงแหวนแล้ว เจ้าต้องพัฒนาตัวเองเป็นสี่วงแหวนโดยเร็วที่สุด หากพลังวิญญาณของเจ้าเพิ่มขึ้นอีกระดับ สิ่งที่เจ้าทำได้ก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน จัวจือแนะนำถังเหรินก่อนที่เขาจะออกจากเกาะเทพสมุทร ถังเหรินรู้สึกหนาวในหัวใจของเขาดูเหมือนอาจารย์และผู้อาวุโสของเขา มักจะเตือนเขาให้ฝึกฝนพลังวิญญาณของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคำนั้นกลับมาอีกครั้ง เพื่อให้มีเวลามากขึ้นในการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขา แม้ว่าเขาจะไม่ถึงระดับ 40 ในระหว่างภาคเรียนที่ 2 แต่เขาก็ต้องไปถึงระดับนั้นภายในภาคการศึกษาที่ 3 หนึ่งภาคเรียนมีระยะเวลาเพียง1ปี เมื่อภาคเรียนที่ 4 มาถึงพวกเขาจะเริ่มชั้นที่ 2 ก่อนที่เขาจะจากไปทางเหรียญได้พบนาเอ๋อหญ้าสีเขียวอ่อนปกคลุมพื้นเหมือนพรมและอากาศบนเกาะเทพสมุทรก็สดชื่นอยู่เสมอ ถ้าถังเหรียญมีทางเลือกเขาก็ไม่อยากออกจากที่นี่จริงๆพลังงานต้นกำเนิดหนาแน่นมากที่นี่ถ้าเขาสามารถฝึกที่นี่ได้ตลอดเวลาฐานการฝึกฝนของเขาจะพัฒนาเร็วขึ้นมาก แต่ทว่าเขาต้องจากไปในที่สุดเขายังไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ลานด้านใน ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเขาจะเข้าไปในลานด้านในแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่เกาะเทพสมุทร ไม่มีทางอื่นนอกเหนือจากการทำงานอย่างหนักเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะได้อยู่ที่นี่ได้อย่างแท้จริงในอนาคต นาเอ๋อข้าจะกลับไปที่ลานด้านนอกเจ้าต้องฝึกฝนอย่างหนักในลานด้านในตกลงไหม ถังเหรียญลูบหัวของนาเอ๋อดวงตาของนาเอ๋อแดงเล็กน้อยพี่ชายข้าไม่อยากให้เจ้าไป เราควรทำอย่างไรดีถังเหรียญยิ้มพูดขึ้นว่านี่ไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วเราได้แลกเปลี่ยนหมายเลขเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเราแล้วถ้าเจ้าคิดถึงข้าก็แค่โทรหาข้าเจ้ายังสามารถออกมาพบข้าได้แต่ทว่าข้าเกรงว่าจะไม่สามารถมาหาเจ้าที่เกาะเทพสมุทรได้กฎไม่อนุญาตข้าพักอยู่ที่หอพักนักเรียนทำงานในลานด้านนอกหาง่ายมากตกลงทันใดนั้นนาเอ๋อก็กอดเขาในอ้อมกอดของถังเหรินและกอดเขาแน่นพี่ชายไม่ว่าเจ้าจะเผชิญความยากลำบากเช่นไรในอนาคตเจ้าต้องอดทนเพื่อนาเอ๋อเจ้าต้องแข็งแกร่งขึ้นนาเอ๋อจะรอเจ้าอยู่ที่เกาะเทพสมุทรแน่นอนข้าจะมาที่เกาะเทพสมุทรด้วยความพยายามของข้าเองชายหนุ่มกล่าวอย่างกระตือรือร้น หลังจากที่ถังเหรินจากไปนาเอ๋อก็ยืนนิ่งอยู่ที่จุดเดิมเธอมองไปในทิศทางเขาที่จากไป และสายตาของเธอก็ค่อนข้างว่างเปล่า ลึกลงไปในดวงตาของเธอมีความเศร้าเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้นพี่ชายของเจ้าออกไปแล้วงั้นเหรอ เสียงอันอ่อนโยนดังขึ้นข้างๆเธอสายตาของนาเอ๋อกลับมาเป็นปกติในขณะที่เธอพยักหน้าเบาๆ มือที่อ่อนโยนและยุติธรรมโอบไหล่ของเธอไว้เจ้าทั้งคู่ยังเด็กเจ้ามีเวลาอยู่บนโลกใบนี้อีกมากเด็กโง่คิดว่าเจ้าคงลังเลที่จะแยกทางกับใครสักคนอาจารย์ของเจ้าเป็นห่วงเจ้ามาก นาเอ๋อเงยหน้าขึ้นและพูดอย่างเสน่หาว่าอาจารย์หญิงข้ายังลังเลที่จะทิ้งท่านและอาจารย์ ถ้าถังเหรินอยู่ที่นี่เขาจะจำคนที่ยืนอยู่ข้างนาเอ๋อได้อย่างแน่นอนว่าเป็นรองปรมาจารย์สาราเทพสมุทรผู้หญิงที่ใจดีที่สุดในทวีปพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยารี่ ยารี่กอดเธอ อาจารย์หญิงชอบจิตใจของเจ้า ข้าไม่มีลูกกับอาจารย์ของเจ้า เราปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนลูกของเราเสมอมา ไม่ต้องห่วง พี่ชายของเจ้ายอดเยี่ยมมาก ในอนาคตเขาจะต้องสอบผ่านอย่างแน่นอน ตกลงขอบคุณอาจารย์หญิง อาจารย์หญิง ทำไมเราไม่ปล่อยให้เขาเข้ามาในร้านด้านในในตอนนี้ล่ะ ข้าคิดว่าพี่ชายของข้ามีศักยภาพ นาเอ๋อมองไปที่หยารี่อย่างมีความหวัง แต่ทว่าหยารี่ส่ายหัวและพูดว่า ไม่ใช่เวลานี้หยกที่ไม่ได้ขัดเงา ต้องได้รับการขัดเกลา เขาคงไม่พอสำหรับที่นี่ นั่นเป็นเหตุผลที่ข้ากับอาจารย์ของเจ้าวางแผนที่จะปล่อยให้เจ้า ออกไปที่ร้านด้านนอกสักพัก มันจะไม่เป็นประโยชน์อะไรมากสำหรับการพัฒนาในอนาคตของเจ้า หากเจ้าเพียงฝึกฝนที่นี่ บางทีหลังจากผ่านไป1 ปี เจ้าจะต้องออกไปสักพัก นาเอ๋อกอดหยารี่และพูดในลักษณะเด็กๆว่า ไม่ นาเอ๋อไม่ต้องการทิ้งอาจารย์และอาจารย์หญิง โรงเรียนซือไรเคอร์หอพักนักเรียนทำงาน เมื่อถังหลินกลับมาซูรี่จืออยู่ในห้องแล้ว รี่จือ ถังหลินกล่าวด้วยรอยยิ้ม เจ้ากับชิงหรานไปไหนมา ทำไมข้าไม่เห็นเจ้าสองคนอยู่ในโรงเรียน ซูรี่จือหัวเราะพูดขึ้นว่า พี่ใหญ่ชิงหรานไปที่ไหนสักแห่งที่เหมาะกับการฝึกฝนของเธอ มันก็เหมือนกันสำหรับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของข้า ไม่ว่าข้าจะฝึกฝนที่ไหนข้าก็จะไปกับเธอ เราเพิ่งกลับมาเหมือนกันผู้นำ ดูจากรูปลักษณ์แล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีความก้าวหน้า แม้ว่าซูรี่จือจะเป็นวิญญาจารย์เครื่องมือประเภทอาหาร แต่ความรู้สึกของเขาก็เฉียบแหลม มันไม่ใช่สิ่งที่เขาได้รับจากพลังวิญญาณ แต่เป็นสิ่งที่เขาเกิดมาแทน เขาเห็นชัดเจนว่ามีบางอย่างที่แตกต่างกับถังเหรินปัจจุบัน ไม่เพียงแต่เขาสูงไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งเพิ่มจุดให้รูปลักษณ์ของเขา ดวงตาของเขายังแสดงการยับยั้งชั่งใจ รัศมีของเขาไม่เปลี่ยนแปลง แต่เขารู้สึกว่าถังเหรินซึ่งดูเหมือนจะเปล่งประกายจากภายในแข็งแกร่งขึ้น ถังเหรินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ข้าไม่เป็นไร เป็นเพียงความก้าวหน้าเล็กๆน้อยๆ และไม่มีประสิทธิภาพมากนัก ข้ากำลังทำงานอย่างหนักในการฝึกฝนพลังวิญญาณของข้าเมื่อเร็วๆนี้ ซูรี่จือหัวเราะพูดขึ้นว่าใช่ ใครจะรู้ว่าแรงกดดันจะค่อนข้างรุนแรงถึงเพียงนี้ แม้ในร้านด้านนอก มีปรมาจารย์วิญญาณสี่วงแหวนอยู่ในชั้นเรียนของเราอยู่แล้ว เราจะต้องทำงานให้หนักขึ้น ทางโอรินถามว่าเซียวหยางและกูเย่กลับมาหรือยัง แล้วเซี่ยเซี่ยล่ะ ซูรี่จือกางแขนและตอบว่าเซียวหยางและกูเย่ยังไม่กลับมา เซี่ยเซี่ยหนีไปเป็นคนแรกในตอนเช้า ข้าหาเขาไม่เจอที่ไหนเลย เย่เจิ้งหยูกลับมาแล้ว เขาอยู่ในหอพัก ข้าคิดว่าหยวนเอินอยู่ที่นี่มาตลอด ดี ถังเหรินกล่าว ข้าจะไปตรวจสอบพวกเขา เขาต้องปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้กับหยวนเอินเย่ฮุย ประตูหอพักของหยวนเอินเย่ฮุยถูกปิดตั้งแต่ครั้งแรกที่เซี่ยเซี่ยเห็นเธอ หอพักของเธอก็กลายเป็นลึกลับมาก ผ้าม่านไม่ค่อยเปิดแม้แต่ในตอนเช้า ทางโอเรนเคาะประตู หยวนเอิน เจ้าอยู่หรือเปล่า หยวนเอินเย่ฮุยเปิดประตูและก้าวออกไป กลับมาแล้วงั้นเหรอ ทางโอเรนพยักหน้า ข้าจะหลอมโลหะผสมวิญญาณให้เจ้าเดี๋ยวนี้ ความต้องการของเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหม หยวนเอินเย่หุยส่ายหัวไม่ ยิ่งคุณภาพสูงยิ่งดีแค่นั้นแหละ ทางโอเรนยิ้ม ข้าจะทำให้ดีที่สุด ข้าไม่ได้หลอมอะไรมาเกือบ2 สัปดาห์แล้ว ข้าจะต้องอุ่นเครื่องก่อน หยวนเอินเย่ฮุยพูดขึ้นว่าไม่มีการเร่งรีบ ถ้าเจ้าไม่มีอะไรจะพูดอีก ข้าขอตัวไปฝึกฝนก่อน ทางเหรินถามว่าเจ้ารู้ไหมว่าเซี่ยเซี่ยไปที่ไหน ดวงตาของหยวนเอินเย่ฮุยเปลี่ยนไปเล็กน้อย ขณะที่เธอตอบอย่างเย็นชาว่า ข้าไม่รู้ พวกเจ้าเป็นเพื่อนร่วมห้อง ทำไมเจ้าถึงมาถามข้าว่าเขาอยู่ที่ไหน ทางเหรินตอบอย่างช่วยไม่ได้ว่า เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ เป็นความเข้าใจผิด ข้าขอโทษจริงๆเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่เราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน เจ้า มีเสียงดังขึ้น หยวนเอินเย่ฮุยปิดประตูใส่เขาอย่างแรง ทางเหรินสัมผัสจมูกของเขา นั่นเป็นการปฏิเสธที่น่าอึดอัดใจจริงๆ ก่อนอื่นเขาไปที่ห้องตีเหล็ก เป็นเวลา 12 วันที่เขาหลอมอะไรบางอย่าง เขาคิดถึงมันจริงๆ เมื่อเขาคิดจะไปที่ห้องตีเหล็ก เขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างแผ่วเบา เขายังคงจำใบหน้าที่พอใจของผู้อาวุโสเฟิงได้ ตอนที่เขาอยู่ที่บ้านอาจารย์ปู่ของเขา ผู้อาวุโสเฟิงไม่ได้กดดันให้เขาฝึกฝนการตีคลื่นรูปในระยะหลัง อาจารย์และผู้อาวุโสของถังเหรินให้คำแนะนำแบบเดียวกันแก่เขา ทุกคนต้องการให้เขาเพิ่มการฝึกฝนพลังวิญญาณโดยเร็วที่สุด ในตอนนี้นั่นคือสิ่งที่เขาค่อนข้างอ่อนแอ เขามุ่งหน้าไปยังห้องตีเหล็ก เมื่อเขารับโทรศัพท์เป็นข่าวที่ทำให้ถังเหรินอุทานด้วยความยินดี ดีมากพี่สาวโม่หราน ตื่นแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีมาก เป็นเสียงจากสามีของโม่หราน โม่หรานฟื้นคืนสติ แม้ว่าเธอจะคงอยู่ในสภาพค่อนข้างสับสน แต่เธอก็จำคนใกล้ตัวเธอได้ ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวพรหมยุทธ์วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ยินข่าวเช่นกัน และจะไปเยี่ยมเธอในไม่ช้า ด้วยรูปลักษณ์ของสิ่งต่างๆ มันเป็นไปไม่ได้ที่โม่หรานจะฟื้นตัว ผู้นำ อะไรทำให้เจ้ามีความสุขมาก ซูเซลหยานที่เพรียวบาง และสง่างามเดินเข้าไปในหอพัก และได้พบกับถังเหรินที่ร่าเริง ถังเหรินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า เพื่อนของข้าหายจากอาการป่วยของเธอ ข้ามีความสุขกับเธอ ซูเซลหยานยิ้มอย่างสวยงามเยี่ยมมาก ข้าจะกลับไปเก็บของ พวกเขาห่างกันไป1 เดือน และทุกคนก็ดูเหมือนกัน แต่ทว่าถังเหรินเห็นว่าซูเซลหยานมีความมั่นใจมากกว่าเมื่อก่อน นับตั้งแต่วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอขึ้นไปบนหอวิญญาณ ความคิดของเธอก็ค่อยๆเปลี่ยนไป ความซับซ้อนที่ด้อยกว่าของเธอค่อยๆหายไป และแทนที่ด้วยความมั่นใจอย่างแท้จริง อันที่จริง ทักษะวิญญาณดวงดาวทั้งสามที่เธอมีในตอนนี้นั้นทรงพลังอย่างมากในแง่ของการควบคุม คุณสมบัติที่แท้จริงของทักษะของเธอเพียงอย่างเดียว ก็เพียงพอที่จะพลิกสถานการณ์ของการต่อสู้ ทุกคนพัฒนาขึ้นอย่างน่าตกใจ ที่นี่คือโรงเรียนซือไดเคอร์ โรงเรียนซือไดเคอร์สถานที่ที่ไม่สามารถแม้แต่จะหย่อนยานได้แม้แต่วินาทีเดียว บรรยากาศแบบนี้สามารถดึงเอาทุกคนออกมาได้ 200% ถังเหรียญเดินออกจากหอพักนักเรียนทำงาน เขาแทบจะไม่ได้ออกจากประตูเมื่อพบคนอื่นที่เขารู้จัก ทักทายประธานชั้นเรียน คนที่เดินไปหาเขาคือหลัวกุยซิง ที่มีฉายาว่าโซ่ตวน เขาเป็นหนึ่งใน5อันดับแรกในการจัดอันดับเยาวชนอัจฉริยะ กุยซิง อะไรทำให้เจ้ามาที่นี่ เจ้ากำลังวางแผนที่จะเป็นนักเรียนทำงานด้วยเหรอ ถังเหรียญถามด้วยรอยยิ้ม หลังจากการต่อสู้แบบกลุ่ม ชื่อเสียงของถังเหรียญในชั้นปีที่1ยังคงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่พวกเขาเอาชนะชั้น2ได้ ไม่มีใครสามารถคุกคามตำแหน่งของเขาในฐานะประธานชั้นเรียนได้ในขณะนี้ ความสัมพันธ์ของเขากับหลัวกุยซิง อู่ซือตั๋วและคนอื่นๆ ก็ดีขึ้นเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วพวกเขายังคงเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน พวกเขาอาจมีการแข่งขัน แต่พวกเขายังคงศึกษาภายใต้หลังคาเดียวกัน ข้ามาที่นี่เพื่อส่งคำเชิญ เทอมใหม่ใกล้เข้ามาแล้วใช่ไหม เราฝึกฝนมา1 ปีแล้ว เจ้าคิดอะไรกับนัดกระชับมิตรของเพื่อนร่วมชั้นของเรา นี่จะเป็นการฝึกสำหรับทุกคนเช่นกันหลัวกุยซิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม อะไรนะ เจ้ายังคงงอนจากการพ่ายแพ้รอบที่แล้วหรือไม่ อยากแข่งขันอีกใช่ไหม ถังเหรียญเยาะเย้ยแทบไม่กั้นเสียงหัวเราะของเขา หลัวกุยซิงกางแขนของเขาได้ตอบว่า ก็สมเหตุสมผลสำหรับเราที่จะทดสอบผลของการฝึกฝนของเรา พวกเจ้าคือคู่ต่อสู้ที่ดีที่สุดในการทดสอบ แม้ว่าข้าคิดว่าเราจะไม่มีโอกาสชนะมากนัก แต่ก็ไม่เสียหายที่จะลอง เราได้รับการฝึกฝนอย่างหนักกับพวกเจ้า พวกเจ้าเป็นเป้าหมายของเรา อยากแข่งเมื่อไหร่ถังหลินถาม พรุ่งนี้โรงเรียนเปิด มีพิธีเปิดในช่วงเช้าและช่วงบ่ายจะไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้บ่ายๆจัดให้ ผู้แพ้จะจ่ายค่าสถานที่ เจ้าคิดอย่างไร จัดไป ถังเหรียญตอบกลับทันที การฝึกซ้อมเป็นประจำระหว่างเพื่อนร่วมโรงเรียน อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ นอกจากนั้นเขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และเพื่อนฝูงอย่างสมบูรณ์ จากนั้นหลัวกุยซิงก็เตือนว่า อย่าประมาทประธานชั้นเรียน เราได้พัฒนาอย่างมาก และได้แก้ไขปัญหาที่เรามีด้วยความร่วมมือของเรา เราจะไม่ทำผิดพลาดมากเท่าที่เราทำก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน แต่ขอบอกว่าพวกเจ้าไม่สามารถใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าได้ตกลงหรือไม่ มันรุนแรงเกินไป และมันจะเป็นอันตรายต่อพวกเจ้าเช่นกันถ้าเจ้าใช้มัน ถังเหรินหัวเราะออกมาดังๆพูดขึ้นว่ากุยซิง ถ้าพูดแบบนี้ได้ก็แสดงว่าไม่มีศรัทธามากพอ หากเป็นกรณีนี้ข้าไม่คิดว่าจะมีโอกาสที่พวกเจ้าจะชนะได้ด้วยซ้ำ มันค่อนข้างยากสำหรับหลัวกุยซิงที่จะหลอกล่อเขาด้วยวิธีนี้ ด้วยคำพูดของเขาทำให้เขาไม่สามารถตกหลุมพรางดังกล่าวได้ในความเป็นจริง ถังเหรินไม่มีแผนที่จะใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้อย่างแน่นอน หลังจากการเตือนของผู้อาวุโสถัง เป็นการดีที่สุดที่เขาจะไม่ใช้ทักษะการแปลงร่างเทพเจ้ามังกร ถ้าเขาสามารถช่วยได้ เอาละเจอกันพรุ่งนี้หลัวกุยซิงเดินออกไปหลังจากบอกลาถังเหรินออกไปพร้อมกับเขาและมุ่งหน้าไปที่ห้องตีเหล็ก เขาไม่ได้สนใจที่จะบอกเพื่อนของเขา เพราะเขามีศรัทธาอย่างยิ่งที่จะชนะการท้าทายนี้ เป็นเวลาเย็นแล้วที่ถังเหรินกลับมาจากห้องตีเหล็ก สิ่งที่ทำให้เขาตกใจเล็กน้อยคือ ตอนนี้เขารู้สึกประสานกันมากขึ้น เพื่อทำการตี แม้จะไม่ได้หยิบค้อนตีเหล็กมานานกว่า10 วัน นี่อาจเป็นเพราะการสะสมและการพัฒนาในพลังของแก่นแท้เลือดของเขา เช่นเดียวกับการรับรู้ของเขาซึ่งตอนนี้อ่อนไหวมากขึ้น อัตราความสำเร็จของเขาในการหลอมนั้นสูงกว่าที่เคยเป็นมา และคุณภาพของมันก็ค่อนข้างดี เขาสามารถสร้างโลหะผสมวิญญาณด้วยอัตราความเข้ากันได้ที่สูงถึง 89% ถังโอเหรินส่งโลหะหลอมไปให้หยวนเอินเย่ฮุยโดยตรง และรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอในที่สุด เมื่อเธอได้ยินว่ามันเป็นโลหะผสมวิญญาณที่มีอัตราความเข้ากันได้ 89% เมื่อเขากลับมาที่หอพัก ถังเซี่ยเซี่ยและกูเย่ก็ยังไม่กลับมา เมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้ถังเหรินขมวดคิ้วและกดหมายเลขโทรหากูเย่หลังจากนำเครื่องมือสื่อสารวิญญาณออกมา อูหลินงั้นเหรอ เสียงผ่านเครื่องมือวิญญาณสื่อสาร ในทันทีถังเหรินไม่รู้ว่าทำไมเสียงของกูเย่ทำให้เขาผ่อนคลาย ใช่ข้าเอง พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดแล้ว ทำไมยังไม่กลับเจ้าอยู่ที่ไหน ถังเหรินถาม ฮ่าฮ่า กูเย่ที่อยู่อีกด้านหนึ่งหัวเราะและตอบว่า ข้าเกือบจะถึงแล้ว ข้าเอาอาหารดีๆมาให้ด้วยอีกสักครู่ ข้าจะถึงที่สถาบันการศึกษา เจอกันที่ทางเข้า ถังเหรินตระหนักว่ามันเป็นลิ้นหลุด และคิดว่ามันค่อนข้างแปลกหลังจากพูดคำเหล่านั้น ตกลง เสียงของกูเย่ยังคงสงบ แต่ความตื่นเต้นนั้นชัดเจนในน้ำเสียงของเธอ ถังเหรินกระโดดลงจากเตียง และวิ่งออกไปหลังจากสวมรองเท้า เมื่อเห็นเขาจากไปซูริจือก็อดไม่ได้ ที่จะยิ้มบนใบหน้าที่อ้วนของเขา ขณะที่ถังหลินก้าวออกจากประตู เขาก็ชนเข้ากับเซียเซียที่เพิ่งเข้ามาในหอพัก อะไรผู้นำ เจ้ากลับมาแล้วเหรอ เซียเซียดูงุ่มง่ามเล็กน้อย ด้วยใบหน้าที่ขับเหงื่อ มีฝุ่นอยู่บนใบหน้าของเขา และแม้กระทั่งผมที่ติดอยู่ที่หน้าผากของเขา เขาดูซีดเล็กน้อย และดูเหมือนจะเหนื่อย เจ้าทำอะไรอยู่ ทำไมเจ้าดูเป็นแบบนี้ ถังหลินถามด้วยความสงสัย ดวงตาของเซี่ยเซี่ยเป็นประกาย ในขณะที่เขาตอบว่ามันเป็นความลับ ถังหลินพูดขึ้นว่าตามนั้น เขาไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม และออกจากหอพักหลังจากโบกมือให้เขา เซียเซียเดินไปที่ท่อน้ำและล้างหน้า เพื่อที่เขาจะได้กำจัดฝุ่นบนใบหน้าของเขาจากนั้น เขาก็ใช้น้ำใสล้างศีรษะโดยตรง เพลิดเพลินกับความรู้สึกสดชื่นที่มอบให้เขา มันรู้สึกดีมาก รู้สึกดีที่ถูกทารุณกรรม เขาไม่เต็มใจที่จะจำทุกสิ่งที่เขาเคยประสบมาก่อนหน้านี้ และไม่เคยต้องการที่จะจำความทรงจำของเขา สิ่งที่เขาได้ผ่านวันเว้นวัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ